ขอแสดงความคิดเห็นหน่อยนะคะ งดดราม่า ดูเสียงวิหคมานานแล้ว ขอปรับ พ่อจ๋าลูกจ๋ามาออก ด้วยกันบ้างได้ไหมคะ ตอนพ่อจ๋าลูกจ๋า ออกด้วยกันคนเข้ากลุ่มปิดเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้เข้าน้อยมากเลย อันนี้ฝากไว้นะคะ อันนี้เป็น เอฟ ซี ที่ ที่เข้าไปในกลุ่มปิดนะคะ พี่น้องค่ะ สำบายดีค่ะ พี่น้องปองไป มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณพรเสียงวิหค พี่น้องค่ะ เมื่อคืนนี้มีกลุ่มปิด แต่คนเขาบ่เยอะ คนเขาบ่ฮอดพันเนาะ ก็ตามที่ย่านุบอกแล้วว่าถ้าฮักเสียงวิหคก็เข้าไปเบิ่งกลุ่มปิดแน่ แต่ด้วยความที่เบิ่งกลุ่มปิด อันนี้คุณย่าขอวิเคราะห์ตาม ตามความเป็นจริงเนาะ ถ้าดูอ่า อ่า อีหลาน้อยก็โอเคแหละน้องก็มีอะไร ดีๆทุกอย่าง น้องก็มีการเว้าการจาการเปลี่ยนชุด ที่แน่ๆคือเน้นการสไตล์การแต่งตัวของอีหลาชุดสีนั้นสีนี้สวยงามทุกมื้อ ให้เราเห็นทุกมื้อแหละค่ะอีหลาน้อยมีชุดสวยงามทุกวัน สีเขียวสีชมพู สีเหลืองมีทุกสี มีแต่สีงามๆคือแม่แม่ เอฟ ซี ก็ ส่งมาให้มีแต่ชุดสวยๆเข้ากับ บันอ่าเข้ากับสมัยทันสมัยเป็นชุดที่ทันสมัย เข้ากับหุ่นอีหลาใส่เขาแล้วปานมิสแกรนด์ มีการเดินมิสแกรนด์ให้เบิ่งโน่นนี่นั่นน้องก็สิสรรหามาให้เบิ่งนะคะ กระโดดลงบันไดเทื่อเดียวมือก้อนพุ่นมือ ขึ้นนี่ก็กระโดดสองขั้นอหย่างประมาณนี้ น้องมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นทุกวัน คำบอกของอีหลาก็คืออ่าไฮไลท์ทุกมือที่อยากดู แต่อ่า ด้วยความที่ หลายคนก็อยากให้สลับสับเปลี่ยน มาให้ มาเอาพ่อจ๋าลูกจ๋ามาพ้อกันแน่จักหน่อย คือตอนก่อน แต่ความคิดเห็นของย่านุก็เลยมีแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นความย่านุเขามาคอมเมนต์ ข้างล่าง ทันที่ตอบเลยนะคะ ตอบคอมเมนต์เลยว่า โชว์สเต็ปใครมันครับ แบบนั้นรอไลฟ์ในบ้านพักนะครับ อันนี้งานแสดงสดมันเล่นกันมากไม่ได้ เพราะวงก็ต้องโชว์ผลงาน งดดราม่านะคะเหมือนกันไม่เอานะครับ โชว์แต่ละโชว์ไม่ใช่เรื่องง่าย อย่าสร้างเรื่องลงทุนกันมา ไม่ได้ลงทุนคืนเดียว ไม่ได้ทุนคืนเลยปีนี้ตัดชุดก็ ห้าหกล้าน แล้วอย่าครับ อันนี้ก็คือ คือถ้าสังเกตดูเวลาพ่อจะออก ถ้าออกเหมือนเมื่อก่อนอีหลาน้อยก็สิก็สิได้ฟ้าวไปไปแต่งตัวก็สิบ่ค่อยได้เล่นเนาะ ตอนนี้ให้อีหลาน้อยออกก่อนพ่อจ๋าถ้าพ่อจ๋ามาออกพร้อมกับลูก การเปิดตัวของพ่อจ๋าก็สิบ่ค่อยอลังการสมกับ เป็น ผู้นำทีมงานเป็นตัวเอกของของของวงก็ต้องโชว์ของพ่อจ๋าให้อลังการเหมือนกันคือคือสเต็ปของปีนี้นี่เน้นโชว์นะคะพี่น้องคะเพิ่นสิเพิ่น ตั้งใจสิให้เบิ่งความอลังการ ของโชว์ โชว์ทุกโชว์ตัดเสื้อผ้าเพิ่นลงทุนใส่หม่องนี้ บัดนี้ไปย้อนไปเบิ่ง เอฟ ซี ที่ที่เข้าไปในกลุ่มปิดทุกวันบัดนี้นะ ก็ก็น่าเห็นใจอยู่เพราะว่า ช่วงอีหลาน้อยก็สิสั้นๆเนาะก็แค่สามเพลงแล้วก็พูดนิดหน่อยแล้วก็เข้าไป ไฮไลท์ของทุกคน ส่วนมากก็แล้วกัน อันนี้ก็เว้าเว้าเว้าไปตามความจริงทุกบางคนก็สิบอกว่าถ้าฮักเสียงวิหคก็ให้ เขามากดไลค์กดแชร์ซื้อในกลุ่มไลค์ทุกไลค์ บางคนก็บอกว่าซื้อไว้แล้วช่วยเฉยๆแต่ไม่ได้ดูเพราะว่า บางครั้งกับมาเบิงย้อนหลังบางคนครั้งก็ ช่วยแต่ไม่ได้ดูทุกไลฟ์เพราะว่า อ่ามันมันคล้ายๆกันทุกมื้อ อันนี้ก็น่าเห็นใจทั้งทั้งสองฝ่ายอยู่นะ ผู้ผู้อันนี้เพิ่นก็บอกว่าเพราะว่าเพิ่นคนที่เพิ่นมาคอมเมนต์นี่เพิ่นบ่ออกชื่อนะคะผู้ไม่ประสงค์ออกนาม คือเพิ่นอยากให้ คนเขากลุ่มปิดหลาย ถ้าทำแบบนี้โอเคเลยรักรักเสียงวิหคแหละแต่ก็ตามประสาของมนุษย์มนาคือรักตัวเองนะ ถ้าเข้าไปแล้วมันบ่มีอีหยังเปลี่ยนแปลง เพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่เข้าไปซื้อคือคือนั่งหลับตาเบิ่งก็รู้ว่าน้อง อ่าสเต็ปการแสดงสิไปแบบใดสินะมันมันบ่ให้ลุ้นมันบ่ได้ลุ้น หลาย ลุ้นชุดอีหลารุ่นช่วงอีหลานิดเดียวแล้วมันมัน อย่างอื่นก็คือเก่าชุดเก่าคนแสดงเก่ามันจะมีช่วงที่แตกต่างคือช่วงอีหลาน้อยแค่นั้น อ่าคนเขากลุ่มปิดก็เลยหน่อยก็เลยบ่ฮอดพันอันนี้ก็ ก็น่าให้คิดอยู่นะคะถ้าอยากได้กลุ่มปิดคนเขากลุ่มปิดหลาย ก็ต้องให้ แม่ๆทั้งบ้านที่เพิ่นเขาเบิ่งไล่ตลอดก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงมีอะไรพิเศษพิเศษให้ทั้งบ้านนำ ไป สมมติว่าไปงานจาก ศรีสะเกษไปสุรินทร์เพิ่นบ่ได้เบิ่งทุกมื้อคือผู้ซื้อไล่จังซี่นะคนสิซื้ออ่า บัตรเข้าไปในกลุ่มไลฟ์ดูทุกวันเหมือนเดิมทุกวันจังซี่แหมมันก็เลย หลับตาลงเพิ่นก็สิรู้เลยว่าแบบนี้อันนี้ก็ ฝากให้คิดทั้งสองฝ่ายนะคะว่า ทางนี้ก็อยากโชว์ความอลังการของแต่ละแต่ละชุดแต่ละชุดก็อยากโชว์ของพ่อจ๋าลูกจ๋าถ้าขึ้นมาพร้อมกัน แต่ละชุดเอามาใส่กัน ตรงนี้แหละตรงนี้แหละมันมันก็ลำบากกับผู้เพิ่นจัดการ แต่ทั้งนี้ผู้ซื้อกลุ่มปิด ก็ต้องอยากเบิ่ง ซื้อกลุ่มปิดในความเพื่อความสำราญ ตามธรรมดาแหละฮักแหละเสียงวิหกหลายๆคนก็บอกว่าฮักแหละแต่ก็ต้องรักตัวเอง <laughs> ด้วยการซื้อเข้าไปแล้วก็อยากเห็นอ่าอีหลาพ่อจ๋าคือคือต้องการช่วงพ่อจ๋าลูกจ๋าจัก สิบนาทีอหย่างประมาณนี้ จักน้อยสินะให้พ่อจ๋าขึ้นมาเจอลูกจักน้อยจักนิดขึ้นมาเซอร์ไพรส์อีหยังก็ได้เป็นบางไร่ก็ได้บ่ต้องทุกไร่เป็นบางไร่เป็นบางที่จักน้อยแน่ได้บ่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะฝ่ายพ่อจ๋าฝ่าย ย่านุเพิ่นก็บอกว่าอย่าเรียกร้องหลายมันลำบากใจแล้วก็ลำบากใจผู้ ศิลปินเจ้าของนำ อันนี้ก็เป็นเป็นเหตุผลของย่านุคือเพิ่นต้องการโชว์ โชว์ของ แต่ละคนให้มันอลังการเพิ่นลงทุนตัดเสื้อผ้าไปห้าล้านหกล้านแล้วประมาณนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ เอาขึ้นมาเว้าให้มัน อันนี้ว่า ฝ่ายผู้ชมก็ต้องเข้าใจผู้ ผู้จัดการในวงแต่พอผู้จัดการในวงก็เห็นใจผู้ซื้อไล่เข้ามาแน่ว่ามันไม่มีอะไรแตกต่างเลยเพิ่นเห็นเพิ่นก็แนะนำเพิ่นอยากให้คนเข้ามากลุ่มไล่หลายกว่านี้คุณยายคิดว่าสิเพิ่นก็ปรารถนาดีนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะอันนี้ฝากไว้ให้คิดคือกันเพิ่นก็ฝากไว้ให้คิดคุณยายก็ฝากไว้ให้คิดเนาะค่ะเนาะว่าควรจะปรับปรุงสักไลฟ์ไหมอย่างประมาณนี้ให้มันตื่นเต้นหน่อยคนซื้อเข้าในกลุ่มปิดเพิ่นสิได้เพิ่มจำนวนขึ้น คลิปนี้คุณยายฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณยายนะคะสวัสดีค่ะ